หลังจากได้ Nikola มานะครับ สิ่งแรกที่ผมต้องทำบ่อยๆเลยคือออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายเพื่อที่จะฟิตร่างกายให้เล่น Nikola ได้แบบคล่องๆ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ แล้วคุณข้าม step คุณจะไปเล่นเครื่องใหญ่เลยเนี่ย มันก็จะเหนื่อยอย่างเงี้ย คุณจะต้องเก็บเลเวลมากกว่าเดิม เพื่อที่จะขี่ตัวที่น้ำหนักเยอะๆอย่างนี้ ถ้าเป็นมือใหม่ อยากให้เริ่มต้นจากตัวสเปคเบาๆ หรือล้อเล็กๆก่อนก็ได้ครับ จะได้รู้ว่า limit ตัวเองมันขนาดไหน คุณจะไปเก็บเกี่ยวจากการเอาเครื่องเล็กมาเล่นอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้แล้ว คุณซื้อตัวใหญ่มาแล้ว ลองคิดดูดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เดี๋ยวพาไปมันกันไป น้องๆไปเล่นสเก็ตกันที่ไหนอะครับ
เล่นอยู่ตรงข้างในตรงเนี้ยค่ะ
ข้างในเหรอในสวนลุมเนี่ยนะ bye bye ครับ โชคดีครับ ที่ที่สวนลุมเนี่ยเขามีเวลาให้จักรยานกับพวก
ครับ ครับเนี่ยพวกนี้
พวกรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่กี่โมงนะพี่
ครับ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นครับ
สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นโหตอนนี้มาผมก็สามโมงครึ่งแล้ว
ครับผม ครับผม
เสียดายสิบโมงถึงบ่ายสามนะ ใครจะมาล่อนที่นี่นะ ดีแล้วครับ จัดสรรเวลาแบ่งกันดีกว่า ตอนสวนลุมช่วงสิบโมงถึงบ่ายสามเนี่ยผมว่าน่าจะมันนะจักรยานน่าจะเยอะนะ เพราะเขาแบ่งเวลาไว้ให้แล้ว มี Nikola อยู่ไม่มีเหงาครับ เปิดเพลงฟังดีกว่า ไม่รู้โดนขี้นกเปล่าเมื่อกี้ Nikola ใหญ่นิดนึงแต่ก็ไปได้นะ ตัวล้อนี้มันเป็นล้อเก่าอะครับ มันมีความดิ้นอะพื้นไม่ค่อยเรียบด้วยอย่างดิ้นอะขึ้นมาเลยครับพี่หนึ่งพี่วีหรือพี่หนึ่งนะครับ จะเรียกว่า วี หนึ่ง ก็ได้นะ วันนี้ไม่ซักผ้านะ <laughs> แซวพี่วิโรจน์เอ้ยพี่วิโรจน์กับลูกชาย ยิ้มหน่อย
นี่ก็อาจจะไปนี่ด้วยนะ
นี่ พี่หนึ่งเขาเป็นคนแบบ warm warm เครื่องกันไหม เป็นวีซ่าแบบสั้นๆไง แบบออกมานิดนึง แล้วก็กลับบ้าน สิบหก เอ็กซ์ สามคัน อาร์ เอส หนึ่งคัน แล้วก็ Nikola
เอ้ย balance balance
พี่ซีนำพี่วีเป็นคนคิดอ่ะยิ้มยิ้มให้พี่อีกที <laughs> แว่นขึ้นฟ้าแล้วออกทริปออกทริป มีน้องๆมาด้วยนะครับวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าน้องจะเก่งกว่าผมหรือเปล่านะ ลูกพี่วิโรจน์ไม่ธรรมดาแน่นอน ยกแก๊งกันข้ามถนนครับ ไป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  ผมว่าขับในเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีสติมากกว่าขับต่างจังหวัดอีกนะ มันต้องคอยมองรถซ้ายรถขวา มองถนนที่ขรุขระอีก โอ้โห ดูดู ดูพี่วีหนึ่ง ถนนเปียกเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าขับยากนะครับ แต่อาจจะต้องมีสติมากกว่าเดิมหน่อย คอยมองหน่อย เพราะบางทีเจอแอ่งน้ำ หรือเจอหลุมที่มันเป็นน้ำท่วมแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นหลุมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องมีสติต้องคอยหลบครับ จะถามว่าลื่นนะน่ากลัวไหม มันก็ประมาณนึงอะครับ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ ขับได้อ่ะเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย หิวครับหิว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่ครับสวนหลวงสแควร์ เรามาตามรอยของแก๊งบิงซูใช่ไหมเราไม่ใช่แก๊งบิงซูนะครับ แก๊งบิงซูนี่เป็นแก๊งของล้อเดียวครับ เขาจัดทริปกันอยู่ประจำประจำทุกอาทิตย์นะเขาก็จะใช้ชื่อแก๊งว่าบิงซูแก๊ง ตอนนี้เราแก๊งอะไรก็ไม่รู้ แก๊งแบบว่าเฉพาะกิจเต้าหู้เย็นเหรอ ตอนเรามาถึงก็มีคนขับล้อเดียวมานั่งกินแล้วนะ มีป๋ามาอีกแล้วครับ ไหนดูเป๋าตังป๋าหน่อยแทบหมด
ใบสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวไปเอาตังค์ให้ป๋าแป๊บ นี่สายหวานเพิ่มความหวาน
จริงๆเป็นคนหวานอยู่แล้วนะ
หวานอยู่แล้วด้วยธรรมะธรรมโมแล้วยังเป็นคนหวานอีกอะมีแต่อะไรดีๆทั้งนั้นเลย ประเสริฐแท้พี่เนี่ยหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันห้าคันหกคัน ถือว่าเป็นทริป ตอนนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่ม พี่อะไรเอ่ย
บอมครับ
พี่บอม
บอมครับผม
พี่บอม วี แปด เอฟ นะ นี่ ถึงเวลาค่ำครับต้องมีไฟฉายนิดนึง นี่พี่ซีนี่มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นตลอดเลยนะครับ บนหมวกเขาเนี่ย คราวก่อนเจอมีแค่แว่นนะ เอ้ยมีแค่กระจกมองหลังนะ รอบนี้มีเพิ่มมาอีกแล้ว
มีกล้องด้วยครับมีกล้องด้วยเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวา
ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
อ่ะพี่ไปแล้วนะ โอ้ยเข็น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 แรงไม่พอป่ะพี่ แรงส่งไม่มี ไปแล้วครับ โอ้ย มันกระเด้งมาโดนไข่อะ เมื่อกี้เอา Nikola ไป test ลงบันไดครับ ปรากฏว่า พอบันไดมันหลายขั้นนะครับมันเกิดการแรงกระแทก ตัวบาร์ตัวบาร์ลากของ Nikola ครับ มีการเด้งขึ้นมาแล้วมากระแทกกับไข่ผมครับโอ้ยสะเทือนไปหมดเลย บรรยากาศสวยมากเลยครับ ตอนนี้ในเมืองพื้นนี่มันเปียกๆแล้วมันสะท้อนอ่ะ โคตรสวย ฟินไปอีกแบบครับ ดีกว่าอยู่บ้านเหงาๆเหมือนจะหิวกันนะพี่ๆอ่ะ อ๋อนี่เราไม่ได้มากินใช่ไหม
ไม่ได้มากินครับ
นึกนึกว่ามากินซะอีก
มาผ่านครับ
อ๋อมาผ่านโหให้ให้ท้องมันร้องเล่นแล้วนะ พี่ซีพามาดมครับ ไม่เป็นไรพี่แค่ดมผมก็โอเคแล้วพี่เฮ้ยแต่ผมชอบซอยลัดเลาะอย่างนี้นะ รู้สึกปลอดภัยดี
That's not by speculation, but the position that I
เอออย่างนี้ดีครับไม่ค่อยลื่น พื้นแห้ง เมื่อกี้ลื่นเหวออะ เวลาเจอฝาท่อเหล็กอย่างเงี้ยเหวอเลย ไม่กล้าเลี้ยวบนฝาท่อด้วยนะ <laughs> จะทำตัวเก่งๆ ลัดเลาะสุดๆครับ คือจริงๆมืดมากเลยนะ ต้องมีไฟฉายนะ นี่ ถ้าไม่มีไฟฉายนี่ มืด มองทางไม่เห็นอะโอ้โอ้มีลื่น มีดิ้น มีดิ้น ของผมหมูไข่ครับ สไตล์เด็กๆครับ ผมไม่ค่อยกินผัก ผมลืมถ่ายตอนกินเลยครับ ถ่ายตอนหมดเลยแล้วกันครับ โจ๊ก อันนี้ก็เป็นนาฬิกาโคนันนะครับ เอาไว้ยิงยาสลบ
เออ
ปิ้วเหมือนฟ้าส่งนรกสั่งนะครับ ตอนเรากินโจ๊กก็ ฝนเงียบเลย พอเรากินเสร็จเดี๋ยวดูดิ แม่งไหลเป็นน้ำตกเลย เชื่อได้อยู่ใช่ไหมอ๋อ มัน real time นี่ใช่ไหม
เดินทางโอ้น่าจะตกน้ำด้วย
แล้วมันดูล่วงหน้าได้ไหมครับ ว่ามันจะไปทางไหน
เราเราดูจากย้อนหลังว่ามันไปทางไหนนี่ไง
อ๋อแล้วเราดูทิศทางต่อไปเอา
มันไปทิศทางนี้ ถ้าไปทิศทางนี้ก็แสดงว่าไอ้กลุ่มนี้จะต้องมาแสดงว่าตกอีกประมาณสักสองสามชั่วโมงได้ถ้านับจากนี้นะ
เอาหาอะไรกินสักสองสามชั่วโมงดีกว่าไหม
สักถ้วยสักถ้วยฮะ
โอ้ป้าบอกไม่ต้องไปไหนละเจอแก๊งนี้ ป้องกันอย่างดี นี่ห่อหุ้ม สาย kingsong ก็ต้องระวังด้านบนนิดนึงนะ เพราะว่าตัวบาร่าเขา ตรงปลายบาร่าเนี่ย มันจะมีสวิตช์ตัวยกตัดอยู่ ซึ่งถ้าน้ำไปกองอยู่ในนั้นเนี่ย อันตรายเลย มันจะตัดมันมันจะทำงานไม่รู้เรื่องอ่ะเอาง่ายๆมันจะรวนอ่ะต้องระวังช่วงด้านบนให้ดี อย่าให้มีน้ำซึมลงไป นี่ห่อหัวไปเลย หุ้มไปเลย นี่พร้อมส่งเคอรี่
เดี๋ยวจะมีรถกทมมารับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหเหมือนเลยนะพี่ <laughs> แยกขยะไว้เรียบร้อยแล้ว หมดกันวันนี้ครับ ถือว่ามาหาข้าวกินกับพี่ๆแล้วกัน เป็นไงบ้างครับพี่บอมวันนี้
สนุกครับ
สนุกปกตินี่
ปกติผมก็วิ่งอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่แล้วปกติพี่บอมนี่ไปออกทริปในเมืองเนี่ยไปกับกลุ่มไหนครับ
กลุ่มสกูตเตอร์สายฮาครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับ
สกูตเตอร์สายฮาออกทริปกับพวกสกูตเตอร์ได้เหรอ
ได้ครับได้ก็กลุ่มเราเนี่ยก็จะไม่ เอ่อเราเราก็จะแบบว่าไม่แบ่งกันว่าจะเป็นสกูตเตอร์หรือว่าเป็นล้อเดียวไงฮะก็ไปร่วมด้วยกันได้
แล้วเวลาไปมันลำบากไหมอะแบบสกูตเตอร์หลายๆคันแล้วล้อเดียวเป็นส่วนน้อยอย่างเงี้ย
ไปสนุกสนุกกัน ตอนนี้ล้อเดียวเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว
อ๋อโอเคค่อย
ถูกการป้ายยา
ค่อยชื้นใจหน่อยครับสมาชิกล้อเดียวมีเยอะขึ้นชวนผมไปบ้างผมอยากไปกับสายฮา
ได้ได้ ได้เลยครับผม
น่าสนใจมากเลยครับขอให้ฝนไม่ตกเหมือนวันนี้นะ
ใช่วันนี้นี่ต้องมาเจอฝนเนี่ยแหละเนาะ
นี่ kingsong ทุกตัวนี่ห่อหมดเลยครับห่อหมดเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่า Nikola ที่ตัวเมนบอร์ดอยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วไม่มีบาร์ลาก จะรอดไหมวันนี้ ใส่อะไรล่ะพี่ถุงมือยังไม่ใส่เลย <laughs> แบบแบบใจ
ใจมันไปแล้ว
ใจมันร้อนรนอ่ะไปไปแต่ถุงมือยังคาอยู่นะ พี่วีหนึ่งของเรากลางร่มแล้วครับ <laughs> ได้ใช้สักทีครับพกมานานแล้วพี่หนึ่งมองเห็นทางอยู่ใช่ไหมครับโอเคถือว่าปลอดภัยครับค่อนข้างลื่นนิดนึงนะบนฟุตบาทแต่ถือว่าปลอดภัยกว่าริมถนนตอนนี้ครับ ริมถนนตอนนี้รถขับเร็วแล้วก็ โอ้น้ำค่อนข้างเจิ่งนองนิดนึง ตอนนี้เราอยู่หน้าคลองถมนะ คลองถมที่เราเคยมาถ่ายคลิปกับน้องโอ๊ตแล้วก็ มาดู Hot Wheels นี่ที่นี่เลย สรุปเลยแล้วกันว่า Nikola ความเร็วในเมืองเนี่ยเหลือๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง จะมีก็แค่เรื่องของกำลังของคนใช้เนี่ยแหละครับ ที่คุณจะขับมันไหวไหม ถ้าวันหนึ่งคุณต้องใช้เยอะๆบ่อยๆเนี่ย อาจจะต้องมองตัวที่ น้ำหนักเบาหน่อยดีกว่า ยี่สิบสี่กิโลไม่ใช่เบาๆนะครับ วัดมังกร ลื่นนิดนึง ลื่นลื่น ลื่นเลยแหละเมื่อกี้ โอ้ยเนี่ยเท้าก็ลื่นนะเนี่ยเนี่ย
ลื่นนะลื่นลื่น
ลื่นลื่นหมดเลย ไม่ได้แล้วนะนะตอนนี้แม่บ้านนั่งนั่งบดเราละ
หมดแล้วเอาน้ำเข้ามา
พวกมึงมาถูถูเท้าอีกโหเอ้ยนี่ครับ อาร์ เอส ของพี่วิโรจน์เป็นตัวใหม่ของ Gotway เลยนะ สายซิ่งครับสายซิ่งโชคดีครับพี่พี่หนึ่งสวัสดีครับพี่บอมเรากลับทางเดียวกันใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปทางหลักสอง
อืม พี่บอมเคยมาออกทริปกับกลุ่มล้อเดียวบ้างไหมที่ไม่ใช่กลุ่มสกูตเตอร์สายฮา
ก็มีของทางบิงซูทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่วันอาทิตย์ที่สวนพุทธ
ได้ได้แล้วแล้วแล้วของชมรมก็มีทริปของวัดเบญใช่ไหมครับ
ครับ อ่า ใช่มีวัดเบญครับแล้วก็มีของวันศุกร์ก็จะมีทริปที่เป็นเอ่อ ที่จัดที่มักกะสันนะครับ
สรุปมีกี่ทริปครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งเนี่ย หลายเลยแหละประมาณสามสี่ทริปครับเนี่ยมาทางนี้
คือไม่ต้องกลัวเหงาเลยใช่ไหมมีมีทริปให้เราได้ออก
หมูไม่ต้องเหงาเลยครับมีให้วิ่งทุกวัน
เออ
เกือบทุกวันเลยถ้าทริปวัดเบญน่ะเขาก็จะวิ่งกินเฉพาะพวกตอนกลางคืน
วันอาทิตย์บิงซู
วันอาทิตย์ใช่ครับผมวันอาทิตย์ที่บิงซู
มีมี มีสูตรให้ผมท่องจำไหมอาทิตย์บิงซูอังคารวัดเบญ
เออเออ นั่นแหละ
อะไรอีก
แล้วมีวันศุกร์วันศุกร์ก็จะเป็นเอ่อ เอสแซด
วันศุกร์
เอ็ม ดี
อ๋ออันนั้นจะเป็นรุ่นใหญ่แล้วนี่
รุ่นใหญ่ใช่ใช่ใช่
แบบรุ่นพี่ๆที่เขาเป็น
ใช่ที่แบบเล่นกันมานานๆอะไรเงี้ย
ประธาน ใช่ผมเห็นแก๊งนั้นอ่ะขับหรู
อืมเขาบอกเขาเรียกว่าเป็นทริปที่ว่ากินหรู
เออกินหรูให้ไปแก๊งนั้นแต่ถ้าเกิดอยากขับซิ่งซิ่งให้ไป
เออ ใช่ ถ้าขับซิ่งซิ่งเหรอ
ให้ไปบิงซูเขาบอกอย่างนี้ใช่เพราะเขาเพราะเขาเพราะเขาจะจะมีคำนี้เป็นสโลแกนเลย
ไปบิงซูดีกว่าเออเขา ใช่แล้วเขาวิ่งวิ่งกันไกลนะวิ่งกันประมาณแบบสี่สิบห้าสิบโล
สี่สิบห้าสิบโล ดำเกิงแม่งไม่ไหวแน่ผมต้องเตรียมตัวไปให้ดีว่าจะเอาลำไหนไป
ดำ ดำเกิงต้องเข็น
ไม่ไหวแน่แบตหมดกลางทางแน่ถ้าเกิดเขาขับกันอย่างนั้น
ใช่ใช่ ถูกฮะต้องมีหมวกด้วยอ่า
ใช่
มีหมวกมีสนับ
ผมต้องเพิ่มอะไรไหม สนับมีก็ดีใช่ไหม
สนับสนับนี้ก็ดีครับผมอ่า
โอเคเพราะเพราะว่าตอนนี้จริงๆมีครับแต่ว่าไม่ได้ติดมา
อ่าแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดไปกับชมรมที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมต้องมีแล้วอันเนี้ย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกถุงมือที่มี support ข้อมือ
เผื่อเราจะหล่นอะไรนะอืมโอเค
ล้มอ่าจะได้แบบยันข้อมือจะได้ไม่เจ็บบาดเจ็บ
ทริปนี้ถือว่ายังทำตัวได้ไม่ดีนะโก้เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวขอปรับปรุงเรื่องการแต่งตัวใหม่ครับโดยรวมวันนี้ Nikola เนี่ยโอเคเลยนะครับผมไม่มีล้มเลยนะการควบคุมเนี่ยต้องใช้กำลังเยอะก็จริงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีกำลังเพียงพอที่จะควบคุมมันได้แล้วเนี่ย เหลือๆครับกำลังของคุณสบายแน่ๆควบคุมสนุกง่ายกดเร่งง่าย top speed เขาเนี่ยผมไม่เคยถึง max เลยนะ top speed เขาให้มาเจ็ดสิบครับสำหรับ Nikola รุ่นนี้แต่ว่า เอาจริงๆนะหกสิบผมยังไม่ถึงเลยครับ ใจไม่กล้า ล้อเดียวอะกันน้ำแต่ตัวคนอะไหวเปล่า เมื่อไหร่จะถึงวะ นี่ผมมาผิดซอยมะเนี่ย ปวดฉี่แล้วอะแบต Nikola ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีหมดแน่นอนวันนี้ถือว่าเป็นทริปเบาๆ ระยะทางแค่นี้กระจอกครับสำหรับ Nikola สบายๆ เหลือๆ ว่าแต่ทางกลับบ้านกูถูกไหมเนี่ย เฮ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Street Meet ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการออกมาตะลุยอะไรแบบนี้อีกครับ โอ้ยหนาว ตอนนี้ปวดฉี่ด้วยครับ แล้วก็หนาวมากครับ ถ้าถามว่า Nikola ลุยน้ำไหวไหมมาลองดู Nikola ลุยไหวแล้วคนเอาไหวเปล่า มันต้องถามอย่างนี้ นี่ เด้งอีกแล้วครับ มันเด้งขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ